อ่า
คุณแพนคะ
ว่าไงคะ
กับ
กลับมาสร้างตำนานแพนหนึ่งนาทีวิ่งได้
เออ กับฉายานางเอกวิ่งสู้ฟัดค่ะ
คุณคะ
วิ่งสุด
<laughs> ตายแล้ว คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์การทำงานที่ เราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่า <laughs> คือเนื่องจากว่าเป็นแสงสีเสียงของจังหวัดสมุทรปราการต้องขอบคุณหม่ามีตู่ค่ะน้องเพลง ป้าต้นป้าหน่อยทีม JSL ค่ะพี่แหม่มพี่ไลวันที่แบบคือ ร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาส่วนหนึ่งก็คือว่าอยากให้คนได้รู้จักว่าในจังหวัดสมุทรปราการก็มีอะไรยังไงเป็นมายังไงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติรัชกาลที่5ด้วยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดีแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของตรงนั้นคราวนี้ในเรื่องของส่วนของเรื่องราวมันก็มีอะไรที่แบบ มีอะไรที่เราไม่คาดคิดซึ่งมันอะไรที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอาจจะอย่างที่หลายๆคนเห็นก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นสถิติใหม่ของการวิ่งของตัวเองไหมฮะว่าวิ่งเร็วที่สุดในชีวิต
ใช่แพนไม่คาดคิดเลยว่าแพนเราต้องอยู่ในแบบในสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ในชุดที่แบบเป็นสุ่มกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พยายามทำการบ้านกันซึ่งทุกคนน่ารักมากพี่ๆทหารเรือก็น่ารักมากก็ติดไฟให้อย่างสวยงามประหนึ่งว่าเอ๊ะเหมือนมาชมเรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกว่าขอโทษนะคะพี่ขอโทษค่ะแต่หน้าไม่สวยเลยตอนวิ่ง
เออ
<laughs> ถกกระโปรงขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเราต้องเตรียมผ้าใบให้พร้อมผ้าใบใส่ขึ้นเวทีกับผ้าใบเตรียมวิ่งก็ต้องเป็นคนละคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นใจเรากลัวล้มไหม
เรา
ใจไม่ได้คิดเลยอ่ะ
เออ
คือตอนนั้นใจคือไปว่าเพื่อที่จะต้องขึ้นไปถึงข้างบนให้ทันหายใจให้ทันแล้วก็ ร้องเพลงสวยๆกลับมาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันพอถอยกลับมาแล้วค่อยมาหายใจต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเราทราบไหมมันมีเวลาแค่หนึ่งเสี้ยวนาทีเท่านั้นค่ะพี่แพนค่ะ
คือรู้จากพี่แหม่มว่าแผนเวลามันมีจำกัดมากมันน้อยมากก็เลยบอกว่าเราลองดูค่ะลองดูเราก็ เสพติดความตื่นเต้นเราบอกโอเคลองดูค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะแบบว่าจะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยวันแรกไม่รู้ว่าจะต้องเจอบันไดปีนไป2ทีต้องวิ่งตีโค้งอ้อมไปอะไรอย่างเงี้ยหิ้วกระโปรงอีกบอกโอ้ยขาดไป6วิไม่ทันร้องไม่ทัน พอวันหลังเราก็เริ่มค่อยๆทำดีขึ้นวันหลังๆพี่หมีจับเวลาพี่บอกว่าวันนี้เวลาดีขึ้น <laughs> วันรุ่งขึ้นพี่บอกวันนี้เวลาดีขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จริงๆทำงานกันเป็นทีมค่ะก็แค่ทั้งทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนก็แบบช่วยกันแต่วันหลังสุดนี่มันมากเพราะคนเอาใจช่วยเยอะมาก <laughs> ทุกคนมารอดูว่าเดี๋ยวแพนจะวิ่งตอนไหนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วอย่างไรคนก็บอกว่าทำไมต้องขนาดนี้
จริงๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้แต่แพนว่าด้วยสถานการณ์ด้วยเหตุการณ์ด้วยหลายๆอย่างนะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่าเราไหวแล้วเราทำได้แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยและการที่เราได้ขึ้น เรือหลวงแม่กลองเนี่ยซึ่งแพนว่ามันคงไม่ได้มีโอกาสบ่อยที่เราจะได้วิ่งขึ้นด้วยชุดแบบนี้ด้วยสถานการณ์แบบนี้กับการโชว์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่เราก็พยายามจะทำเต็มที่
อย่างในคลิปหลายคนเป็นห่วงกลัวเราช็อก
จริงทุกคนจะบอกว่าโอ๊ยแบบกลัวว่าจะล้มจะสะดุดจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะก็ สวดมนต์ทุกวันเลยแล้วก็บอกว่าโชคดีคือหมายถึงที่ผ่านไปได้ทุก step แล้วก็เพื่อขึ้นไปถึงข้างบนได้อย่าง เรียบร้อยปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยวันแรกๆที่ซ้อมยังบอกว่า
พอ
เดี๋ยวต้องถ่ายคลิปให้ดูเพราะคนข้างล่างต้องไม่รู้แน่เลยว่าที่เราวิ่งหายไปจากเวทีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันสวิงอารมณ์ยังไง
จริงๆมันมีซ้อมมันมีแผนสองไหมถ้ามันล้มขึ้นมา วันแรกที่มันล้มถ้าล้ม
ไม่มีเพราะไม่มีใครรู้ว่ามันต้องไปทางไหนบ้างคือหมายถึงว่าเรารู้แค่ว่าเราจะขึ้นจากเวทีเพื่อให้ขึ้นไปถึงที่เรือแต่ไม่รู้ว่าเส้นทางตรงนั้นน่ะ มันจะเป็นอลุกกุกกักขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าไม่ได้มีแผนสำรองถ้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมาจริง
ไม่มี
หรือว่าอีกวันหนึ่งก็คือวีลแชร์
ต้องทำได้ ไม่ได้
ไม่เผื่อไว้
ภาวนาว่าต้องไม่เจ็บต้องไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นต้องกระโปรงต้องไปรองเท้าต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วพอโชว์เสร็จมันมีเซลล์ไหมครับพี่แพนขา
มันมีหายใจไม่ทันค่ะ
พอขึ้นยอดแล้วอย่างนี้
มีตอนตีโค้งนั่นแบบว่าเฮือกเลย
ตีโค้ง
ตอนตีโค้งตรงบันไดขึ้นมาจะไปหัวเรือนนางบอกว่าหายใจเฮือกใหญ่มากเลยแล้วก็แบบโอ๊ยแล้วก็ต้องเดินไปหายใจพักหายใจอีกสักแป๊บหนึ่งมีเวลาแค่แป๊บเดียวแล้วก็ออกไปร้องต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆแล้วมันสวิงอารมณ์ยังไงแบบเราเหนื่อยจัดๆแล้วเราออกไปหน้าเวทีเรา
เหนื่อย
ต้องหยุดหายใจฮึด
จะต้องหน้านิ่ง
ใช่เราต้องข่มใจสุดๆเลยแต่อกเนี่ยกระเพื่อม <laughs> คือแบบโอ๊ยหายใจไม่ทันแต่มันก็จะค่อยๆพอเราปรับตัวมันก็ค่อยๆโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆคือซีนนี้มันต้องจำเป็นต้องมีไหมหรือว่า
มันจำเป็นต้องมีเนื่องจากตัวละครของเรามันเหมือนคนที่สามารถฟีลว่าหายตัวได้อะมาเล่าเรื่องราวเชื่อมเรื่องราวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแวะไป แสดงว่าตำนานแพนวิ่งสู้ฟัดกลับมาแล้ว
แพนได้ <laughs> แพนต้องทำไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องราวใหม่ๆค่ะซึ่งแพนว่าในฐานะคนทำงานอะเราก็รู้สึกว่าอะไรที่
เว เวลา
มันท้าทายแล้วเราพอจะทำได้อะเราก็จะพยายาม
เดี๋ยวเวลาที่พี่หมีบอกดีที่สุดคือมัน กี่วินาที
ล่าสุดที่พี่ๆทีมงานเขาจับเวลากันประมาณ40วิค่ะ
40 วิ
40วิจากเวที
ทั้งหมดกี่รอบนะที่เราแสดงทั้งหมด
แสดงทั้งหมด4รอบค่ะ
สี่รอบ 4วัน
4รอบซ้อมอีก1วันซ้อมอีกประมาณ2วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าทำลายสถิติตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้จริงพอมันทำเราก็เริ่มรู้สึกสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทีมพี่ๆเบื้องหลังก็มาพี่ๆ backstage ก็มาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีพี่หมีมามีวันหลังๆน้องอัญชันอยากมาดูด้วยน้องอัญชันอยากดูป้าแพนวิ่งก็ มารอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าในอนาคตก็คืออยากมากกว่านี้นะคะทำสถิติใหม่
จะทำลายสถิติอีก
เออสัก30 วิอีกไงพี่แพนค่ะ
หลังจากวันนั้นทุกคนบอกว่างานนี้ชิวๆแล้วลูกวันนี้ไม่มีวิ่งเลย <laughs> เลยบอกว่าค่ะจริงๆมันก็เป็นอะไรที่แบบเป็นเรื่องราวใหม่ๆในส่วนตรงนั้นค่ะ
หลังจากนั้นมีงานวิ่งติดต่อไหมคะ
เช้าวันรุ่งขึ้นมีงานวิ่งเลย
เออ
<laughs> เป็นอะไรที่สนุกสนานค่ะสนุกสนานค่ะก็ท้าทายไปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
แข็งแรงดีแล้วเรื่องเบบีกลับมาหรือยังคะ
เออ
นั่นไงมันกลับมาได้ยังไงเนี่ย
เออกลับมาแล้วค่ะทุกคนรอ
ยังค่ะตอนนี้รับงานก่อนนี่รับงานก่อน
มันใกล้ยังไงแทน
แพนไม่ได้กะเกณฑ์ feel นั้นค่ะแต่ก็คงไม่ได้ ปีนี้คงไม่ใช่ปีนี้ค่ะเรา
ปีหน้าแน่
ปีหน้ารอดูกันค่ะ
เออแผนทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่แพนขาหรือยังไงเอ่ย
เนี่ย
ที่ตั้งใจนะคะที่ตั้งใจไว้ค่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวดูตามสถานการณ์เนาะคือณตอนนี้เราก็ยังทำงานมีงานที่เรารับผิดชอบกันอยู่
เออที่ตั้งใจไว้เมื่อไหร่นะคะลืมลืม
ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้ามาถามกันใหม่
มันจะ
ผัดไปเรื่อย
มีปัจจัยอะไรที่เปลี่ยนความคิดเราให้มันเพิ่มให้มันเร็วขึ้นไหมครับ
ให้มันเร็วขึ้นเหรอ
ใช่ มีไหมมันจะมีไหมปัจจัยนั้น
ขอกลับไปคิดก่อนได้ไหมอ่ะคือณตอนนี้คือเราก็คิดว่าเราก็มีจุดที่อยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยงานด้วยเวลาด้วยเราทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็อยากที่จะใช้เวลาของเราตรงเนี้ยแบบนี้กันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแบบนัดกันไหมว่าเบรกงานสักช่วงหนึ่ง
คิวเต็มตอนนี้คิวเต็ม <laughs> อะไรนะคะ
ปีหน้ายังว่างไหมคะ ปีหน้ายังว่างไหมคะ
เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ค่ะ
เออแต่เรื่องสุขภาพมันยังไปตรวจกันประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่
เอาจริง
ประจำค่ะประจำก็เป็นเรื่องที่เรายังดูแลกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วพี่หมีเองก็หมายถึง
แพนขา
เราให้ความสำคัญอะไรตรงนี้กันอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
อย่างนี้เราสนใจเทคโนโลยีการฝากไข่ไหม
เออ
สนใจค่ะ
จริงเหรอแล้ว
สนใจอยู่
พูดอีกแล้วว่ายังไปไม่ถึงคุณหมอสักทีพูดทุกครั้งเลยสนใจค่ะจริงๆเราก็ตั้งใจอาจจะด้วยอายุด้วยหรืออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราก็เตรียมไว้ก่อนค่ะ
อืม
แสดงว่าอาจจะไปฝากก่อน
คาดว่าตั้งใจว่าแบบนั้น
เออแต่จริงกลัวมาเพราะพี่หมีอายุแบบเริ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เราก็เลยต้องพยายามดูแลตัวเองออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรียกว่าอะไร check up สุขภาพกันเสมอ
อย่างทางผู้ใหญ่ทางสองฝ่ายเขามีแบบเร่งไหมครับว่าแบบ
จริงๆอะไม่ได้เร่งค่ะแต่ก็มีถามบ้างอะไรเงี้ยค่ะอย่างคุณแม่ก็จะบอกว่าไปฝากไว้เถอะอะไรเงี้ยฝากไว้ก่อนจะดีกว่าอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ที่เรานี่แหละที่ยังไปไม่ถึงคุณหมอค่ะ
เรื่องของการฝากไข่นี่พี่หมีว่าไงบ้างครับพี่แพนขาก็โอเคกับสิ่งที่เรา
เขาก็โอเคคือเขาก็จะถามเรียกว่าดีแล้วแต่เราเอาความสบายใจของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นห่วงกลัวเจ็บจะโอเคไหมจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่แพนคิดว่ามันณวันนี้มันคือสิ่งที่ทุกคนมันโอเคอะเนาะเพราะฉะนั้นมันก็คงไม่ได้น่ากลัวแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ
อย่างตัวแพนเองเห็นภาพตัวเองไหมครับว่าแบบอุ้มท้องเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยมันพอเห็นภาพไหม
เออเริ่มมองหรือยัง
เอาจริงๆไหม
เออ
ยังเลยค่ะ <laughs> เรายังรู้สึกว่าเรายังทำงานเนี่ยเป็น
ยัง
feel ทำงาน เป็น feel ทำงานมีหลานมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เปลี่ยนไปตามช่วงเวลาเนาะ
สำหรับการมีน้องของพี่แพนกับพี่หมีเองก็คือที่ตั้งเป้าไว้คือธรรมชาติหรือว่าเน้นวิทยาศาสตร์ไปเลยครับพี่
จริงๆถ้าธรรมชาติได้ก็คงเลือกแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะแต่ณในวันนี้เมื่อเราเองก็ยังไม่ได้มีอะไรเรียบร้อยลงตัวก็อาจจะต้องไปเลือกฝากก่อน
อืม
สนใจแฝดไหมครับ
ณตรงนั้น
แฝดไปเลยทีเดียว
แฝดเหรอคะโอ้โหตายแล้ว เดี๋ยวถ้าแพนพูดอะไรมันจะเป็นการมัดมือชกนิดนึงเอาเป็นว่าเดี๋ยวว่ากัน
<laughs>
เออแล้วจริงผู้ใหญ่สองบ้านมีหาของให้โดมไหมคะ
ค่ะ
เออ ยาจีนอะไรอย่างเงี้ย
ไก่ดำ
เฮ้ยอย่า
เออ
ซุป
พึ่ง
โร
อย่าพึ่งตอนนี้
ถ้าลูกเคยท้องกันเหรอคะ
เนี่ยคนถามเหมือนเคยท้องเลยนะ
โดเพิ่งวิ่งงานก่อนค่ะ
ทำไมไม่ทำโรงเรียนเลยนะน้ำนมจะได้มา
เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงก่อนแล้วก็เตรียมทำงานค่ะ
ก็ปีหน้าแหละลุ้นกันอีกปีต่อปี
อีกทีค่ะอีกทีได้
ปีหน้าว่ากัน
ไม่นาน เดี๋ยวปีหน้าว่ากันนะคะพี่สาว
โอเคค่
โอเคค่ะโอ
<laughs> ขอบคุณค่
ะ
เคค่ะ
ะขอบคุณ